สวัสดีครับและสวัสดีชาว FiveM ทุกคนนะครับผมวันนี้มากับอยู่เซิร์ฟเดิมนะครับผม โฟร์ คิง สองพันยี่สิบสอง นะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไปครับแล้วมันมีเพื่อนรักบุรณพลหัวฟ้าคนหนึ่งนะฮะ แหมผมรักเขาเหลือเกินนะฮะแต่ผมขออนุญาตตามหาเขาก่อนนะครับผม เจอกัน <laughs> สัตว์เอ้ยแรงชิบหาย แรงเหี้ยๆดูดิ ดูดิ
เออ
ลัมโบกินี่อ่ะ
แรงเกิน
หัวฟ้าไม่อยู่เฮ้ย
อาจารย์เองตัวเอง
ลุมลุมข้าวหัวฟ้าลุมข้าวหัวฟ้า ไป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 
ไปตีมันเลยเหรอ
โอ้โห
ยังยังไม่ตายพี่มันยังไม่ตาย
เอาเหรอ
พี่มันยังไม่ตายพี่
เอาดิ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 
พี่มันเอาผมแล้วพี่ พี่มันเอาผมแล้ว พี่ผมดิ โอ้เราตาย
เหี้ยอะไร
ตอนเราหัวฟ้า
เหี้ย
ถ่ายรูป
เหี้ยโง่นะมึง
พี่
เฮ้ยทำนิ่ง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 ทำเดิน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  เดิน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  เดินตามมันเดินตามมันรอเวลาหมด
แล้วเราไปไหนวะพี่
แล้วเราอยู่นั่นเนี่ย เดิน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  ตามมันตามมัน ตามกูทำควยเลยไอ้สัตว์ ตาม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 
แล้วเราจะบวกมันอีกปะเนี่ยหรือยังไง
บวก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 
อ๋อสิบสองปีปุ๊บไอไอไอหมดวีปุ๊บคือเราเอาเลยใช่ไหม
เฮ้ยเราเราปั๊มยานี่กัน
แต่ผมไม่มีก่ออะ
เกาะเกาะนี่นี่เกาะเกาะลงเมื่อไหร่ใส่เมื่อนั้น
แล้วเมื่อไหร่คือหยิบวุฒหยิบวุฒวันนั้นเลยนะ
อืมลงเมื่อไหร่จามเมื่อนั้น
ถ้ามันมาใกล้ๆเราเราก็ถีบได้แล้วจริงๆอ่ะ
ลงรถดิ เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บมันเก็บมันเก็บ
เฮ้ยลงแล้วพี่ ลงแล้ว
<laughs> ผมฟ้าเพื่อนรัก ผมฟ้าเพื่อนรัก
เฮ้ยพี่มันมีตัวเสือกอ่ะไอ้ที่
Hello my friend หัวฟ้าเพื่อนรัก
เพื่อนพ่อมึงอะสัตว์
โดนไม้กวาดทีนี่น่าเกลียดนะบอกไว้ก่อน
หัวฟ้าเพื่อนรัก ตามติดชีวิตหัวฟ้า
เหี้ยเอ้ยกูไม่ไหวละ เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอ่ะ
หลบหลบหลบอยู่นี่
แอบแอบ
หลบอยู่นี่ เราหัวฟ้าเราหัวฟ้าหัวฟ้าอยู่ไหนวะ
ใช่ไม่ใช่
หัวฟ้าอยู่ไหนอีกคนนึงอะตามหามัน
มันนอนเตียงอยู่ข้างในเปล่า
ใช่เหรอเฮ้ยนู่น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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ยืนเฝ้าเลยปะ
อืมยืนรอ <laughs> หัวฟ้าเพื่อนรัก
เฮ้ยพี่เราควักปากหลามมาอีมัวนะ เกลัวก็กลัวเกลัวก็กลัว หลอนแล้วนะ <laughs> มันหลอนแล้วนะ ว่ามันหลอนจริงอะนะ เฮ้ยได้มันเฮ้ยฟักสวิตเบสแล้ววะ ได้แล้ว มันเหลือยี่สิบสามสามสิบวิ
บอกไอ้โง่
เฮ้ย
Hello my friend หัวฟ้าเพื่อนรัก หัวฟ้าเพื่อนรัก
เฮ้ยเฮ้ยพี่ระวังนะสามวิปุ๊บหมดเวลาปุ๊บมันปาดอีโมนั่นไงกูว่าแล้วพี่
นั่นไงเอามัน เอามัน <laughs> กูโดนอีกแล้ว
อย่าละอย่าละอย่าละ
กูโดนอีกแล้ว
อยากชอบมัน
อย่าละ อย่าละ
<laughs> เดี๋ยวกูชอบ
อย่าละอย่าละ
ตัวโง่นะไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูเดินตามกูเดินตาม
อย่าพึ่งใจเย็น อ่าฮะ อ่ะ ไอ้เหี้ยสภาพ
อะไรอ่ะ เนี่ยยิงไงอ่ะ เนี่ยยิง <laughs> ยิงกูดิ คนมันเริ่มกลัวเราแล้วเว้ย เราต้องยืนหนึ่งเว้ยน้อง <laughs> กูพูดออกมาได้ไงวะไอ้สัตว์ คนมันเริ่มกลัวเรา
เฮ้ยกูว่านี่ก็ไม่ใช่บ้านกระโหนกนะทำไมกระโหนกเต็มเลยวะ
หัวฟ้าอยู่ไหนวะ ใช่ปะ ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้องห้องเตียงเตียงเตียง
เฮ้ย
สวัสดีครับเพื่อนรัก ฮัลโหลเพื่อนรัก
หมดเวลาแล้วพี่เอาแม่งเลยปะ
ยืนมอง
แต่ผมกันมันไม่ได้อะแต่ผมกันมันได้นะ
ไม่เป็นไรน้องไม่ไม่เป็นไรน้องกูยืนจ้องตาเว้ย
ควักปากหลามไอ้อีโม ทีเดียวเท่านั้น
เอา
กลัวกูละสิ
เอา หัวฟ้าเพื่อนรัก
เอาอะไรผมยังไอ้นี่อยู่เลย ผมยังยี่สิบวิอยู่เลย
เพื่อนรัก หัวฟ้าเพื่อนรัก หัวฟ้าเพื่อนรัก
เฮ้ยพี่ผมกันให้ผมกันให้ ไอ้เหี้ย
หัวฟ้าเพื่อนรัก
กันให้เอ้า
หัวฟ้าเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยพี่กูมาซะแล้ว
นอนเลยสัส กูนอนเลย
เรียนเชี่ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนเหรอ
กูก็กลัว
ดูหน้ากูนอน
ไม่เป็นเพื่อนอย่างมึงหรอกคนเลื้อนอ่ะ
กูก็กลัว จะเอาผมแล้วพี่มันจะเอาผมแล้ว
วิ่งวิ่งวนวิ่งวน วิ่งวน
นอนกับเพื่อนมึงนะไอ้เฮียเลื้อนๆอย่างเงี้ย
วิ่งวน
เย็ด
สองพี่น้องจูงมือ น้องงองแงร้องไห้ น้องรัก น้องรักพี่จับมือพี่ไว้ น้องรักจับมือพี่ไว้ เสียงช้างจากไหนวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เซิร์ฟนี้มีช้างเลยเหรอ ลงหัวเลยครับ อี พี สุดท้ายของเราแล้วว่ะน้อง
เอา
เพิ่งเริ่ม อี พี หนึ่งไอ้สัตว์ถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
เอา เราอยู่ไปอะพี่แล้วก็วิ่งดิรออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่นอนนอนเตียงนอนเตียง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ยืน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  เพื่อนรักหนีกูแล้วอ่ะ แค่เรายืนอยู่พวกมันก็กลัวแล้วเว้ยน้อง พอผมได้อยู่ในอ้อมแขนพี่ชายแล้วอะ ผมก็รู้สึกฟินทุกครั้งเลย พี่หัวฟ้าของผม ขอซุกเตาหน่อยนะ
ได้เลยครับ โอ้เวียนไว
แล้ววันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับกับบุรณพลหัวฟ้าเพื่อนรักนะครับผม ไว้ อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับไว้เราเจอกัน สำหรับ อี พี นี้ เจอกันครับผม บาย